ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันของวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆเงียบมื้อแลงครับพี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำ เออมาเบิ่งน้ำซี เออน้ำซีแม่น้ำซี มองนี่แม่นมองไอ้ มองกันสะพานขามแม่น้ำซี เออสะพานขามแม่น้ำซีบ้าน บ้านอันหนองแกง เออบ้านหนองแกงบ้านหนองแกงบ้านวังยาวพี่น้องนะครับผ้าเลาะผ้าเลาะเบื้องน้ำ น้ำไหลดิพี่น้องเอ้ยเป็นบ่ปุ่น เออ มื้อนี้วันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับช่วงเย็นมื้อแลง พาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับ เอา หลายมือหลายเว้น เออน้ำก็ขึ้นมาเรื่อยเลาะมาทางนี้ครับนี่น้ำกำลังขึ้นอยู่เด้ พี่น้องเห็นบ่ อู้นไปไกลพุ่น แต่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปหา หาเขื่อนหาฝายร้อยเอ็ดดิพี่น้องขึ้นไปทางนี้ครับนี่ เออแต่เขาไปทางทางนานี่มันเป็นเขาไปในหมู่บ้านเพิ่น เออบ้านน้องแกง บ้านน้องแกงบ้านวังเงาวังเจริญเขาไปในนี่นะครับนี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่นี่เขาไปในนี่ครับนี่นี่มองรถแล่นออกมาอยู่นี่ เอามานี่พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำ นะครับ หลังจาก มือสองมือมาหันผ้ามาเบิ้งก็ขึ้นมามื้อนี้ก็ขึ้นที่เขาครับน้ำยังขึ้นอยู่ เดี๋ยวยังขึ้นหลายอยู่ นะครับ นี่ เห็นว่า ไหลมาลวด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 อยู่พี่น้องเอ้ย เอออยู่ อยู่สะพานข้ามแม่น้ำชี เออสะพานเกาะแก้วพัฒนา นะครับสะพานบ้านน้องแก้งเพื่อนสะพานบ้านน้องแก้งหน่อยเนาะ เออนี่สะพานบ้านน้องแก้ง เออ ปีนี้ก็ได้มาคือเก่าเลยพี่น้องมาเบิ้งคือเก่า เออเบิ่งคือเก่าถ่วมคือเก่า <laughs> เออมาปีได้กันถ่วมคือเก่าปีนี่เออ น้ำยังบ่ทันได้อยู่นี่ครับนี่ เออมื้อนี้วันวันที่สิบสองนี่น้ำยังบ่ทันได้อยู่ นะครับแต่ละพี่น้องอยู่ทางลุ่มเพิ่นก็ <laughs> อยากฮู้อยากอยากฮู้ข่าวอยากฮู้ข่าวนำเนาะไปเบิ่งไม่ไปไปเบิ่งเรื่อยๆนี่เด้อบ่นะ ติดตามด้วยกันว่าซั่น <laughs> เพิ่นอยากฮู้ว่าน้ำบกไปทางเทิงจังซี่นะเออเอาสรุปแล้วบ่ทันบกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเบิ่งน้ำดีๆซะก่อน นะครับอันนี้เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำชี มาเบิ่งน้ำครับ เพิ่นเห็นบ่พี่น้อง เออน้ำมันเป็นหน่อยๆดินี่หลายอยู่เด้ เออพูนไหลยาวๆอยู่ เออถึง อันผักตบก็ยังมีไหลมาอยู่ ถ้า ถ้าผักตบไหลมานี่ แสดงว่าน้ำยังขึ้นอยู่ดิพี่น้องเอ้ย เออน้ำยังขึ้นอยู่ เออถามเพิ่นผู้เพิ่นนั่น หาปลาหาอยู่หากินอยู่น้ำลำซี่เพิ่นก็ว่าน้ำยังขึ้นอยู่ เออ เออน้ำยังบ่ทันได้อยู่ น้ำยังบ่ทันได้ส่งโตเว้าง่ายๆเลยไปบ่ทันได้อยู่บัดเถาะพี่น้องเออนี่คือน้ำซี่ครับนี่ เอาอันนี้คือ สะพานข้ามแม่น้ำชี นะครับ สำหรับพี่น้องผู้เพิ่นไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ ต่างจังหวัดเออพี่น้องทั้งบ้านแถวๆนี่แหละเพิ่นก็ถามข่าวอยู่ เป็นแต่ในน้ำท่วมบ้านไปพะนะ เออพี่น้องทางบ้านนั่น <laughs> บ้านพับบ้านยิ้ว เออบ้านพับบ้านยิ้วบ้านหนองแกงบ้านวังยาวนี่ล่ะผู้เพิ่นบ่อยู่บ้านเนาะอืมเอายังบ่ทันท่วมครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ เออน้ำยังบ่ทันท่วมเด้อ นะครับนี่คือแม่น้ำซี่ครับนี่ เออนี่นี่ข้างนึงครับนี่ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำซี่ นี่แต่ลงไปนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางลุมซะก่อนครับเออมันมีสะพานสอง สองสะพานเนาะสะพานสองตัวเนาะอันนี้ไปเฮ็ดขึ้นใหม่ดินี่ นี่สะพานนี่ไปเฮ็ดขึ้นใหม่อันนั้นเป็นสะพานเก่านั่นมองเคยพามาเบิ่งละ ว่าแล้วมาครับลงมาทางพี่ครับ มาครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งสะพานสะพานตัวนั้น ใกล้ๆนี่นะมา เลาะมาเลาะมา นี่ก็ตั้งสะพาน เออสะพานข้ามแม่น้ำชี นะครับ นี่มาเบิ่งอีก สะพานหนึ่ง มาครับพี่น้องครับ ยางมาพี่ยางมาเบิ่งน้ำ เออว่างันอยู่เทิงสะพานตัวนั้น เอออยู่เทิงสะพาน อัน ของประเทศไหม อันนี้เป็นสะพานเก่าเด้ครับพี่น้องครับ นี่คือสะพานเก่านี่ นี่แต่ว่า แต่ว่าคนยางได้เยอะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้รถบ่ให้รถแล่นแล้ว นะครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำครับนี่ เบิ่งบรรยากาศน้ำในลำน้ำชี นะครับ โอ้ยพี่น้อง ฟังเสียงน้ำเป็นยังไหลเงาๆอยู่เห็นบ่ พูดอ่ะ ไหลแห้งเขาดินี่ เออยืนอยู่ใกล้ๆนี่ วิ่นหมดแล้ว เออผู้ใด <laughs> สุขภาพบ่ดีเนี่ยวิ่นผู้ใดได้เบิ่งน้ำนี่พี่น้องเลยเห็นบ่พุ่น เออนี่ คือแม่น้ำชี นะครับแม่น้ำชีพิกัดอยู่ สะพานข้ามแม่น้ำชีบ้านหนองแกง นะครับตำบลพับผ้าอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้วันที่สิบสองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เบิ่งบรรยากาศแม่น้ำชี น้ำยังขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ยน้ำยังขึ้นอยู่ นี่มาเบิ่งนี่สะพานนี่ เอ้ยแล้วเลาะกันนี่มองช่อง ช่องกลางระหว่างสะพานนี่พี่น้องเอ้ยมันนี่ยังไหลเร็วครับนี่ไหม <laughs> เห็นป่ะนี่พุ่น เออ พุ่นอ่ะ ไหลเร็วครับนี่พุ่น ตัวนี้ยังนั่นเสาสะพานเพิ่นนั่นเลี้ยวเท่านั้นล่ะ เออ น้ำยังขึ้นอยู่ได้พี่น้องเลย นะครับเอาพาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำชี นะครับสำหรับพี่น้อง ผู้อยู่ทางลมกะ ระมัดระวังจังน้อยได้อพี่น้องเอ้ยนะครับเพราะว่าน้ำทั้งเทิงยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้อยู่ยังบ่ทันได้บก ยังขึ้นอยู่ ทุกมืออยู่นะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำชี นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำชี เออ เกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชี ก่อนพี่น้องเอ้ยน้ำยังขึ้นอยู่เลยพี่น้องเอ้ย นะครับผลไหลยาวๆอยู่ เออน้ำยังขึ้นอยู่มื้อนี้ เออ น้ำยังขึ้นน้ำยังขึ้น เพราะว่าทางในพุ่นเลี้ยวไปทางในพุ่นทางในอันพวกไถนาให้ยังน้ำเต็มหมดที่พี่น้องเอ้ย พื้นที่การเกษตรไม่เต็มแล้ว อันนี้แถวนี้ใกล้สิล้นตะลิ่งแล้วนี่ เออแถวนี้ใกล้สิล้นตะลิ่งแล้ว นะครับ ใกล้สิล้นตะลิ่งแล้วนี่ นี่คือแม่น้ำชีครับนี่ พุ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางหลังพุ่นน้ำ เออขาวจากภาคจากภาคอยู่พุ่น เออไหลเงาเงาแม่น้ำไหม เออ ว่าสิบ่ท่วมก็ท่วมคือเก่าล่ะปีนี้ก็ได้ เพราะว่าทางในขาวมาแล้วพุ่นเออมีแต่หา <laughs> ว่ากันหาด่างไปใส่แม่อยู่เดี๋ยวนี้ไหม <laughs> พี่น้อง นะครับเบิ่งไปยังในน้ำซี่ครับดิ เออเอาสรุปว่าน้ำยังขึ้นอยู่ น้ำยังขึ้นยังไหลอยู่ครับพี่น้องครับ ไหลเงาเงา เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับพาพี่น้องเลาะเบิ่งน้ำซี่ เออน้ำยังขึ้นอยู่สำหรับพี่น้องอยู่ทางลุ่มโบดระมัดระวังจังน้อยครับพี่น้องครับ เออน้ำทั้งเทิงยังไหลอยู่ เอาสิไปเบิ่งเรื่อยๆสิเลาะเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อน